วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสารตัวหนึ่งนะคะ ที่มีการถกเถียงกันในวงการสกินแคร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งสารตัวนั้นนะคะก็คือพาราเบนนั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยเราก็มักจะได้รับข้อมูลมาว่าเออเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์สกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือตัวเนี่ยที่มันเป็น paraben free ใช่ไหมคะ ซึ่ง paraben free เนี่ยจริงๆก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างเหมือนใช้ในทาง marketing ของการโฆษณาของแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะทีนี้กูก็เลยอยากมาทำความเข้าใจกันนะคะว่าแล้วพาราเบนเนี่ยคืออะไรแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องเลี่ยงไหมจำเป็นต้องใช้อะไรที่เป็น paraben free หรือเปล่าต้องบอกว่าพาราเบนนะคะเป็นสารทางเคมีนะคะที่ถูกสังเคราะห์เพื่อที่จะใช้นะคะในวงการสกินแคร์หลักๆเลยเนี่ยเพื่อที่จะยืดอายุของสกินแคร์แล้วก็มีฤทธิ์นะคะในการต่อต้านพวกแบคทีเรียด้วย ตัวพาราเบนนะคะมีจุดกำเนิดเนี่ยแล้วก็ถูกคิดค้นมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วนะทุกคนก็คือแบบหลายสิบปีมากๆแล้วนะคะแล้วก็ถูกใช้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าสกินแคร์ตัวนั้นๆที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีพาราเบนหรือเปล่าวิธีที่รู้ได้คือเราก็ต้องพลิกหลังกล่องนะคะมาดู ingredient ซึ่งตัวพาราเบนเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างจะดูง่ายเนาะเพราะว่าตัวท้ายเขาก็จะต่อด้วยว่าพาราเบนเลยไม่ว่าจะเป็นไอโซโพรพิลพาราเบนเมทิลพาราเบนซึ่งปกตินะคะพาราเบนเนี่ยเราจะค่อนข้างพบได้บ่อยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยโดยเฉพาะเส้นผมนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมพูหรือครีมนวดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีใส่พาราเบนเข้ามานี้นะคะกูก็จะมีตัวอย่างให้ดูเนาะแต่ขออนุญาตปิดแบรนด์ไว้แล้วกันเนาะว่าเออตัวที่มันมีพาราเบนเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างก็อันนี้นะคะตัวพาราเบนเนี่ยก็จะอยู่สองอันสุดท้ายนะคะจะมีตัวเมทิลพาราเบนนะคะกับโพรพิลพาราเบนนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่มีพาราเบนแหละแต่ว่าเราก็สามารถอนุมานได้ว่าสัดส่วนของมันมันไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะเขาใส่มาแบบท้ายๆเลยนี่ก็มาถึงคำถามที่ว่าพาราเบนเนี่ยมันอันตรายจริงๆหรือเปล่าแล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงไหมจริงๆในสมัยก่อนนะคะเราก็มีความเชื่อว่าพาราเบนเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะเพราะว่าเขามีฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนนะคะหลักๆเลยเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลว่าตัวพาราเบนเนี่ยลิงก์กับการเกิด breast cancer หรือว่ามะเร็งเต้านมนะคะก็คือการใช้พาราเบนที่เพิ่มขึ้นจะทำให้โอกาสในเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นแล้วก็สำหรับคุณแม่นะคะที่ท้องหรือมีลูกก็มีข้อมูลว่าลูกเนี่ยอาจจะเกิดมาหนักน้อยกว่าปกตินะคะหรือว่าเป็นฮอร์โมนของผู้หญิงเราเองเนี่ยก็จะอาจจะทำให้รอบเดือนของเราเนี่ยเลื่อนได้หรือมาไม่ปกติถ้าเกิดมีการใช้พาราเบนแต่ในปัจจุบันนะคะมันก็มีงานวิจัยหลายตัวมากๆนะที่ค้นพบแล้วว่าข้อมูลที่พูดไปข้างต้นเนี้ยไม่จริงเพราะว่างานวิจัยในปัจจุบันนะคะหลายๆฉบับเนี่ยก็พบว่าพาราเบนนะคะแทบจะไม่มีลิงก์กับพวก health issue ต่างๆที่พูดมาข้างต้นเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะโดยสรุปเลยเนี่ยคือพาราเบนเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ค่อนข้าง safe ปริมาณที่ใส่มาในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากส่วนมากก็จะเป็นตัวท้ายๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่ามันค่อนข้าง effective มากใช้ปริมาณนิดเดียวเนี่ยก็สามารถยืดอายุผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียที่จะเกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์ได้เพราะฉะนั้นก็แปลว่าสามารถใช้ได้เพราะว่าเราก็จะค่อนข้างมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่มันมีพาราเบนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแบคทีเรียหรือว่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้ผิวเราอักเสบได้นั่นแปลว่าผลิตภัณฑ์ไหนนะคะที่เราใช้อยู่แต่มันไม่ได้ขึ้นว่า paraben free หรือยังมีพาราเบนในตัว ingredient อยู่ก็แปลว่ายังใช้ต่อได้นะทุกคนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออถึงเรารู้อย่างนี้แต่เราก็ยังไม่มั่นใจการที่ใช้อะไรที่มันเป็น paraben free อ่ะก็ไม่ได้ผิดละค่ะก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะหรืออยากให้กุ๊กทำเรื่องอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย